ดีตอนบ่ายนักเรียน วันนี้คุณครูจะพานักเรียนพาชาวทั้งมวลทุกท่าน มาเที่ยวที่ทะเลสาบของคนอังกฤษจ้า นี่วันนี้บ่ายแดดอ่อนๆประมาณ สิบหกนาฬิกา บ่ายๆเย็นๆโอ้นี่แดดแดดกระทบกับเอ่อแม่น้ำดูแวววาวเหมือนเพชรนิลจินดาเลยจ้า ดูเป็นเป็นแวววับนะจ้าสวยนี่เป็นธรรมชาติเห็นไหมล้อมรอบด้วยต้นไม้ร่มรื่น ล้อมรอบด้วยต้นไม้ร่มรื่นหมดเลยเนี่ยเห็นไหมป่าไม้สวยงาม รอบนี้เป็นป่าไม้ อืมไม่ค่อยมีผู้คนมาเดินเท่าไหร่นะนักเรียนสงบเงียบฝั่งนั้นมันก็ดอกเฟื่องฟ้าแต่ไม่ใช่นะเป็นดอกไม้ของคนอังกฤษจ้า นี่ทะเลสาบนักเรียนของคนอังกฤษนะจ๊ะ เงียบสงบไม่ค่อยมีใครมาตกปลาถ้าเราตกปลาก็ต้องขออนุญาตทางรัฐบาลก่อนนะจ๊ะไม่งั้นผิดกฎหมายจ้านี่ สวยมาก จ้าเป็นทะเลสาบร่มรื่นเย็นเย็นสบายสบายขณะนี้เวลา สิบหกนาฬิกากว่าเกือบจะเกือบจะห้าโมงเย็นเออเกือบจะห้าโมงเย็นแล้วจ้าอืมทะเลสาบสวยๆเนี่ยต้นไม้ร่มรื่นวันนี้บรรยากาศดีมากเลยแดดอ่อนๆฟ้ามอเอ่อฟ้าแล้วก็มีหมอก มีมีสีฟ้าสวยงามเห็นไหมหมอกสวยงามจ้า เออร่มรื่นลมเย็นสบายๆอุ้ยน่าจะมาปิกนิกกันนะจ๊ะ อ่าขอบคุณนะคะที่ได้รับชมขอมีความสุขที่ได้รับชมวิดีโอนี้นะจ๊ะขอบคุณค่ะทุกท่านสวัสดีจ้าและขอบคุณค่ะ อืมสวยงามมาก อ่า นี่สงบเงียบมีแต่เสียงนกเสียงการ้องจิบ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  ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ อืม อืม เสียงนกเสียงการ้องจิบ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 จ้าสวัสดีจ้า